เนื่องในงานครบรอบ สิบหก ปีคริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพได้จัดทำ The Legacy Book สมุดสะสมมรดกเพื่อร่วมกันสร้างวัฒนธรรมฝ่ายวิญญาณส่งต่อแบบอย่างชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมให้กับคนรุ่นต่อไป โดยเราจะใช้เวลา ห้าสิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม ในการทำกิจกรรมนี้ หนึ่ง สร้างชีวิตด้วยพระวจนะ เฝ้าเดี่ยว อ่านพระคัมภีร์ ท่องพระคัมภีร์ เรียนสี่คลาส สอง สร้างวินัยในการอธิษฐาน อธิษฐานครั้งละ สิบห้า นาที อดอาหารอธิษฐาน สาม สร้างอุปนิสัยในการรับใช้ มีส่วนรับใช้ในคริสตจักร ในกลุ่มแคร์ ช่วยเหลือคนรอบข้าง สี่ สร้างวิญญาณการประกาศ นัดทานข้าว เขียนโน้ตหนุนใจ อธิษฐานเพื่อเพื่อนใหม่ หรือประกาศ เป็นพยาน พาคนมาโบสถ์ ร่วมกันสร้างและสะสมมรดกฝ่ายวิญญาณอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการสะสมคะแนน โดยทุกรายการที่ทำจะมีคะแนน สิบ คะแนน อย่างน้อยหนึ่งอย่างในรายการ สะสมคะแนนรวมเป็นวัน สัปดาห์ และรวมทั้งหมดในช่องรวมคะแนนที่จัดไว้ให้ สิ่งที่คนรุ่นหนึ่งละเลย คนรุ่นถัดไปจะปฏิเสธ สิ่งที่คนรุ่นหนึ่งอุทิศให้ คนรุ่นต่อไปจะสืบทอดให้ยั่งยืน มาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมฝ่ายวิญญาณ และส่งต่อแบบอย่างชีวิตเป็นรูปธรรมด้วย The Legacy Book ไปด้วยกัน